มาครับพี่น้องมื้อนี้มากินก๊วยจั๊บนะครับ กินข้าว ตอนนี้ประมาณสี่โมงแลงนะครับ กินข้าวแล้วจังสิไปเอางัวเข้าคอกนะครับ กินกับก๊วยจั๊บคือเก่าครับมื้อนี้ มีแต่ว่าก็มีข้าวนะครับ จับ โอ้เส้นกะเละนะครับ มาครับพี่น้องกินข้าวกัน แคบหมู แคบหมูฮ้อน ลมก็แฮงครับ พริกหยวกครับ อืม ฝนก็ยกพวกฝนบัด เผ็ดอยู่ครับพี่น้อง ลมขนาดครับ เดือนเมษา หนาวครับได้ผิงไฟเดือนเมษาครับ น้ำหงครับ น้ำหงเดือนเมษา เดี๋ยวรอดู เดือนหก ยามเห็นหน้านะครับ ฝนสิดี คือยามนี้วะ นะครับ ตีนไก่ครับกินตีน เผ็ด ครับมันนี่กินก๊วยจั๊บนะครับ เผ็ดครับใส่มะพริกหลาย นะครับ มีคนถามนะครับว่า YouTube ผมนี่ ผ่านหรือบ่ยังนะครับ <laughs> YouTube บ่ได้ผ่านกฎนะครับ แต่ว่าเป็นหยังนะครับ คนบ่มีเบิ่งคนบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับบ่ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขนะครับเฮ็ดไปโลด คนบ่เบิ่งก็สร้าง เฮาก็เฮ็ดไป เพราะว่าเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข อยากเฮ็ด นะครับเฮ็ดไปเบิ่งเจ้าของนี่แหละ นะครับก็เฮ็ดไปนะครับสักมื้อหนึ่ง ถ้ามีคนเบิ่งหลายๆมันก็สิผ่านนะครับ แต่ถ้าบ่ผ่านก็บ่เป็นหยังครับอย่าไปหวังผลว่าเฮาต้องเฮ็ด YouTube แล้วเฮาต้องได้เงินได้ทอง ได้เงินเขาเจ้านะครับการที่เฮาจะได้เงินเขาเจ้าเฮาต้องทุ่มเทอีหลีครับเฮาต้องเฮ็ด คลิปออกมาแบบมีคุณภาพอีหลีคนที่จะเข้าไปเบิ่ง นะครับคนที่จะเข้าไปเบิ่งนี่ หนึ่ง เขา เขาเข้าไปเบิ่งอีหยังเขาเข้าไปเบิ่งแล้วเขาได้อีหยังนะครับถ้าเฮาเฮ็ดไปทุกทีทุกแดน เฮ็ดม่วนเฮาแซวไปเฮาก็บ่ต้องไปหวังผลหยังครับ คนบ่เข้าไปเบิ่งก็สร้างครับเฮ็ดไปครับมีความสุขก็เฮ็ดไปครับอ่ะกินครับ แต่ว่าใครอยากเฮ็ด YouTube ก็ บ่ทันได้รู้จักว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ทักผมมาได้ครับผม อ่า ให้คำปรึกษาได้นะครับ จริงๆครับผมก็บ่ได้ผ่านหรอกเพียงแต่ว่าผมก็ศึกษามาอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิผ่านผ่านแล้วสิเฮ็ดจั่งใด นะครับคนที่มือใหม่ อยากจะเฮ็ดก็ หาแนวทางบ่ทันได้ก็ ถามผมได้ครับว่าเฮ็ดจั่งใดเปิดช่องจั่งใดนะครับเฮ็ดคลิปจั่งใดนะครับเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินจั่งซั้นจั่งซี้ นะครับ ครับ เฮ็ด YouTube ก็ บ่ต้อง ว่าให้มันผ่านก็ได้ครับ บางเทื่อเราเฮ็ดขึ้นมาเรามารีวิว สินค้าของเราเองก็ได้ก็ได้ครับ บ่แม่นว่าเราต้องผ่านกฎอย่างเดียวนะครับเทิงเพจ เทิง Facebook นะครับเทิง TikTok แล้วก็เทิง อ่าฟังก์ชันหนึ่งของ Facebook ครับมันก็มีเหมือนเหมือน TikTok ล่ะครับ ถ้าเราลงไปแล้ว บ่มีคนเบิ่งนะครับ ของ YouTube เราก็ลงคลิป short นะครับคลิป short คนจะเบิ่งหลายนะครับบ่ต้องเฮ็ดยาวนะครับสิบห้านาทีก็พอ โอเคครับ วันนี้ กินก๊วยจั๊บครับเบิดครับ มีลูกชิ้นเหลือหน่อยหนึ่ง นะครับ กะ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งกับช่วย กดไลค์กดแชร์นี่นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับหรือว่าทาง TikTok ก็ได้ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับหลังจากนี้ครับกินแล้วล่ะครับมื้อนี้แบะหัวเขาคอกครับ